เรามาดูภาพอันหนึ่งที่เวลา convert แล้วชอบมีปัญหากันนะครับ ก็คือภาพที่เป็น ใบไม้สีเขียวนะครับ ใบไม้สีเขียวเนี่ยเวลา convert มาแล้วส่วนใหญ่ภาพมันจะออกแนวแบนๆนะครับ คือ สีมันจะไม่ไล่โทนแล้วโดยเฉพาะถ้าแบบ ดอกไม้สีแดงอยู่กับใบไม้สีเขียวที่เราชอบถ่ายกันเวลาภาพสีมันจะโดดนะครับ แต่ว่าเวลาภาพขาวดำมาเนี่ย มันจะเป็นสีเดียวกันนะฮะต้องมา มาแยกสีแดงกับสีเขียวให้ออกจากกันก็คือใช้ฟิลเตอร์แดงหรือว่าเร่ง sensitivity ของแดงขึ้นแล้วก็ลดเขียวลงนะครับ แต่ว่าปัญหาที่สำคัญก็คือใบไม้เนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกันคือไม่ค่อยไล่โทนนะครับ เวลาถ่ายใบไม้ เพื่อมาทำภาพขาวดำเนี่ยอย่างแรกก็คือเราควรจะตัดแสงสะท้อนที่ผิวของใบไม้ออก อันนี้ต้องใช้ฟิลเตอร์ พี แอล นะครับ ตัดแสงสะท้อนที่ผิวหน้าของใบไม้ ให้เห็นใบไม้ชัดๆ เป็นสีเข้มๆ อย่างที่สองคือ มันต้องมีแสงแบบ แสงแบบมีทิศทางนะครับ แต่ว่าจะแสงนุ่มหรือแสงแข็งไม่เป็นไร แต่ว่าขอให้แสงมีทิศทางแล้วก็ เข้าใบไม้มาเนี่ยให้มีส่วนดำอยู่ในภาพ ก็คือเห็นใบไม้สว่างแล้วก็ไล่ไปยันมืดนะครับ ก็คือต้องต้องมี ต้องหาใบไม้ตรงตำแหน่งที่มันมันมีสีดำให้ได้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันสว่างเท่ากันคราวนี้เล่นยากแล้ว เพราะว่า มันจะไม่ไล่โทนต้องมามา dodge มา burn ซึ่งจะเป็นเรื่องยุ่ง นะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งละนะก็ ภาพนี้เนี่ยผมถ่ายที่ ภูหินร่องกล้านะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็คือใช้ Fuji ตัว เอ็กซ์ ที วัน กับตัว หกสิบ Macro ถ่ายตอนถ่ายก็ใช้ฟิลเตอร์ พี แอล ด้วยนะครับ แล้วก็เลือกตำแหน่งแสงที่มันไล่ไล่โทนนะฮะเวลาเราถ่ายรูปเนี่ย ดอกไม้มันมีเยอะแยะ ใบไม้มีเยอะแยะนะครับ เป็นท้องทุ่งเลย เพราะฉะนั้นเราจะไม่จำเป็นต้องถ่ายกอนี้ ถ้ากอนี้แสงไม่สวยก็ไปอีกกอหนึ่งนะครับ ก็เดินหาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้แสงที่ลงตัวนะครับ อ่ะเรามาดูว่าภาพนี้แปลงยังไงนะครับ อ่าแล้วก็เข้าไปที่ Nik Collection นะครับ Silver Efex Pro เอ่อภาพนี้ให้สวยจริงๆต้องแปลงจาก RAW มาเลยนะครับ เพราะว่าสีดำมันมีความลึกแล้วก็ แต่ว่าอันนี้เป็นไฟล์ JPEG ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราดึง Shadow มากเนี่ย มันจะเกิด posterize ใน Shadow เราจะเห็นนะครับว่าโทนมันมีการมีการบีบอัดเป็น compress เพราะนั้นเนี่ยมันจะขึ้นขั้นบันไดในส่วนส่วนสีดำนะครับ อันนี้ถ้าเป็นเป็น raw จะดีกว่านะครับ เป็น raw ที่เป็น uncompressed อ่าคราวนี้เราจะมาดูว่าแปลงไงนะครับ อย่างแรกภาพนี้เนี่ย เอ่อผมต้องการผมต้องการให้สีขาวเนี่ยนะครับ ส่วนดอกไม้เนี่ยมันคือจุดเด่นของภาพนะครับ เพราะฉะนั้นดอกไม้เนี่ยจะต้องขาวแล้วก็ไล่โทนค่อนข้างสวย นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำคือผมจะลด ลด brightness ลงมาก่อน สังเกตลองดูกราฟนะครับ ก็คือส่วนขาวของ ของต้นอ ดอกไม้เนี่ย ผมจะให้อยู่ประมาณโซนเจ็ดโซนแปดประมาณนี้นะครับ จะลดลงมาอีกนิดหนึ่งให้อยู่โซนเจ็ดโซนแปด โอเค โดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้น โทนตรงนี้จะได้แล้วนะครับ แล้วผมจะเพิ่ม contrast นิดหนึ่ง นะครับ จากนั้นเดี๋ยว shadow พอเพิ่ม contrast มากแล้วดำหายเหมือนกัน เอาใหม่นะครับ ผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนใจไปลด contrast ละ นะครับ ลด contrast นิดหนึ่งแล้วก็ผมจะมาเพิ่มที่ตัวนี้ครับ เพิ่มที่ structure ก็คือเพิ่ม micro contrast มาอีกหน่อยหนึ่ง สังเกตนะครับว่ากลีบของใบไม้ไอ้ของดอกไม้ แล้วก็ใบไม้จะดีขึ้นแต่อย่าเร่งเยอะนะเร่งเยอะมันจะมันจะมันจะไม่สวย นะครับ ก็ขึ้นมานิดหน่อย อันนี้ผมจะมาที่ตัว sensitivity นะครับ ก็ ผมจะเร่ง ใบไม้นะครับ ให้สว่างขึ้นนิดนึง ใบไม้เป็นสีเขียว ผมก็จะมาที่เขียว มันก็จะมี สอง สาม channel ที่ที่คุมสีของใบไม้ก็คือเหลืองเขียว นะครับ บางทีก็เป็นฟ้า ขึ้นกับสีต้นฉบับนะครับ โอเค นะฮะ ทีนี้ผมจะเพิ่ม contrast ในส่วน ในส่วนของ <laughs> เสียงมอเตอร์ไซค์ดังหน่อยนะครับ ตอนนี้ที่นี่เป็นกลางวัน เอ่อ ผมจะเพิ่ม contrast ในส่วนของดอกไม้นิดหนึ่งนะครับ โดยการที่ผมจะ เอ่อเพิ่มความชันในส่วนกราฟของไฮไลท์ กราฟของไฮไลท์คือตรงนี้นะครับ ผมเพิ่มความชันคือถ้าอย่างนี้เนี่ยคือเราเพิ่มความสว่างมากขึ้น แต่เราลดความชันพอลดความชัน contrast จะลดลงนะครับ แต่อันนี้ก็คือเราจะเพิ่มเพิ่มความชันคือเพิ่ม contrast นะครับ แต่ภาพมันจะมืดลงแล้วเดี๋ยวเราไปแก้ที่ที่ brightness อีกทีหนึ่ง ครับ โอเค ทีนี้เรากลับมาที่ brightness นิดหนึ่งนะครับ เสียดายว่ามันไม่มีไม่มี eyedropper นะครับ ถ้ามี eyedropper เราเช็ค เราเช็คโทนได้ง่าย นะครับ ตึงโอเคนะฮะ ตอนนี้ไฮไลท์จะอยู่โซน หก เจ็ด แปด เก้า มี เก้า ด้วยนะครับ สงสัย contrast จะจัดไปละ ผมไม่ต้องการไม่ไม่ต้องการให้มี เก้า เยอะนะครับ เพราะ เก้า เนี่ยก็คือไฮไลท์โทนมันจะหายละ นะฮะเราสามารถดูรายละเอียดได้ว่าดอกไม้เรามีรายเอ้ไอ้กลีบดอกไม้เรามีรายละเอียดหรือเปล่าลองลด brightness ลงนะฮะ อย่างเนี้ยก็คือการไล่โทนมันมันตรงนี้มันจะติดกันละนะครับ แยกโทนไม่ค่อยได้ โอเค กลับมาที่ไฮไลท์อีกทีหนึ่ง อ่าแปดเจ็ดแปดเก้าโอเคนะครับ แต่ง curve ตรงนี้นิดนึง หก มีห้าด้วย นะครับ โอเคห้ามีหกเจ็ดแปด เก้ามีนิดหนึ่งโอเค ได้นะครับ คราวนี้เราก็สีโทนขาวเริ่มได้ละอ่ะลองดูว่า เทียบ นะครับ ระหว่าง การปรับกับไม่ปรับ กลับมาที่ตัว ใบไม้นิดหนึ่งนะครับ ใบไม้ ผมปรับคอนทราสต์กับความสว่างนะครับให้ใบไม้อยู่ค่อนข้างโอเคแล้วก็ โทษทีฮะ แล้วก็มาที่สีเขียว นะครับคือสีเขียวเนี่ยถ้ามันสว่างมากมันก็จะไปแย่งความเด่นของใบไม้นะครับแต่มืดไปก็ก็ก็จะไม่ค่อยดีนะครับ อ๋อโทษที ชอบคลิกผิด นะครับ โอเคเอาประมาณนี้ นะฮะใบไม้จะอยู่ประมาณน่าจะแถวแถวโซนสี่ นะสองสามสี่ นะครับ ดูนะฮะ โซนศูนย์เยอะหน่อยนะครับ โซนหนึ่งโซนสองโซนสามโซนสี่จริงๆถ้าเป็นไฟล์ raw นะครับผมจะสามารถดึง เอ่อ shadow ขึ้นมาไม่ให้โซนศูนย์มันเยอะมากนะให้ให้โซนศูนย์มันน้อยกว่านี้แล้วก็ให้มากองอยู่ที่โซนหนึ่งกับโซนสองเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้มัน ส่วนดำมันมันดึงไม่ได้นะครับพอดึงเนื่องจากเป็น JPEG เวลาดึงมาเนี่ย บิดคือบิดสีมันจะหายไปนะครับในในไฟล์ JPEG โทนสีมันจะหาย นะโดยเฉพาะส่วนดำ นะมันจะตัดออกนะครับแล้วก็มีการ compress ค่อนข้างหนัก ไฟล์ต้นฉบับถ่ายมาไงก็ RAW น่าจะดีที่สุดนะครับไม่ให้น่าจะ RAW ดีที่สุดนะครับแล้วก็เรามาแปลงอีกทีหนึ่งเพื่อความเนียนของงานโอเคเรียบร้อยนะครับ โอเค ได้ละนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าต้องการ contrast เพิ่มเติมนะครับ เราก็เข้าไปที่ตัว เดี๋ยวนะครับ ผม copy นะถ้าต้องการ contrast เพิ่มเติมเนี่ย ก็เข้าไปปรับแต่งที่ที่ dodge burn ได้นะครับ เช่นสมมุติว่าผมจะผมจะ dodge ให้ส่วนไฮไลท์ของใบไม้นะครับ สว่างขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ต้องการ contrast ของใบไม้เพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ผมก็ dodge ส่วนไฮไลท์ขึ้นมา โอ้รู้สึกจะสว่างไปหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไร สว่างก็ย้อนกลับไปหน่อยหนึ่ง คือคือไม่มากนะครับ จะให้ขึ้นมาหน่อยเดียวเท่านั้นเอง จริงขนาดประมาณขนาดนี้กำลังดีละนะครับโอเค ลองเทียบภาพภาพเดิมครับ ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูให้สวยกว่ากัน ตึงอ่ะ ไม่ปรับดีกว่านะครับเอาแบบนี้ดีกว่า แล้วก็เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ภาพขาวดำที่เป็นใบไม้ เอ้ย ดอกไม้สีขาวนะครับ กับใบไม้มา